อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีสาระสำคัญของชีวิตมาให้ได้ติดตามกันต่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ท่านมหานภันธ์สันติพัทโทแห่งวัดสะเกศกรุงเทพ พร้อมที่จะชวนทุกท่านไปปฏิบัติบูชา และพัฒนาชีวิตกันต่อแล้ว ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ธรรมภาษิตบทหนึ่งซึ่งอาตมาจะเล่าให้โยมฟังอยู่ประจำบทนั้นเนี่ยบอกว่าสุขขังรุกขสะฉายาวะตโตยาติมาตาปิตุตโตอาจริโยรัญโยตโตชินสะสาสนังแปลว่าร่มเงาของต้นไม้เนี่ยมันเย็นก็จริง แต่ที่เย็นกว่านั้นเนี่ยคือร่มญาติเย็นกว่าร่มญาติมาตาปิตุคือร่มมารดาบิดาตโตอาจริโยแต่เย็นกว่านั้นคือร่มของครูบาอาจารย์แต่ต่อจากอาจารย์นั้นมีร่มเงาที่เย็นกว่าครูบาอาจารย์ยิ่งใหญ่กว่าร่มเงาของครูบาอาจารย์ก็คือร่มของพระมหากษัตริย์ เพราะอะไรเพราะครูบาอาจารย์ท่านดูแลเราให้ความรู้เราท่านรู้จักเรา แต่พระมหากษัตริย์ในหลวงท่านไม่ได้รู้จักเราเป็นการส่วนพระองค์เลย แต่ว่าพระองค์ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อความสุขของประชาชนของพระองค์ แต่สุดท้ายร่มทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็ไม่เย็นเท่ากับตโตชินสะสาสนัง เพราะร่มทุกร่มที่ว่ามาให้ความเย็นได้ก็เฉพาะในโลกนี้เท่านั้น แต่ว่าร่มธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ร่มเงาไปในภพต่อๆไปหรือสุดท้ายสามารถให้ร่มคือความเย็นสนิทคือพระนิพพานในหลวงรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสร้างการเปลี่ยนแปลงกับโลกใบนี้ โลกอินเดียสมัยนั้นสังคมชมพูทวีป เรื่องของการบูชายัญหายไป เรื่องของการเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างมากๆแยกชั้นวรรณะ เริ่มหายไปก็เพราะสิ่งพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนแปลงวิธีที่คนมองโลกเรียกว่าปัญญาและเมื่อเปลี่ยนวิธีมองโลกวันเนี้ยจะบูชายัญไปทำไมล่ะมันไม่มีมันไม่ได้เป็นพรหมลิขิตไม่ได้มีพระผู้เป็นเจ้ามาขีดเขียนลิขิตอะไรมันอยู่ที่กรรมลิขิตลิขิตด้วยการกระทำของเราและการกระทำของเราเริ่มที่ไหนเริ่มที่มโนกรรมเราคิดเรามีทิฏฐิยังไงวจีกรรมเราสื่อสารยังไง กายกรรมเราลงมือทำอย่างไรมันก็มีผลให้มโนกรรมคนอื่นวจีกรรมคนอื่นกายกรรมคนอื่นเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน ถ้าโยมยิ้มให้คนโยมยกมือไหว้ โอกาสที่เขาจะยิ้มและยกมือไหว้กลับก็มีสูงถูกไหมฮอนแต่ถ้าโยมเลือกตบ มีใครที่โยมตบปุ๊บโอ้ขอบคุณครับป้า โอกาสมันยากมากเลยนะฮอนฉะนั้นสิ่งที่อาตมาอยากจะชวนคือถ้าโยมเข้าใจอันนี้นี่คือสิ่งที่ในหลวงพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสให้มองไว้ผ่านไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเมื่อมีปัญญารู้เข้าใจอย่างไรแล้วคุณภาพใจสมาธิความตั้งมั่นหรือภาษาบาลีเรียกอธิจิตตสิกขา อธิสิกขาสามอย่างเนี่ยหนึ่งคืออธิศีลสิกขานะฮะการฝึกฝนควบคุมกายวาจาพฤติกรรมทางกายวาจาอธิจิตตสิกขาการฝึกฝนจิตใจพัฒนาคุณภาพให้อ่อนโยนมีเมตตานุ่มนวลควรแก่การงาน และสุดท้ายก็คืออธิปัญญาสิกขาอบรมฝึกฝนความรู้ความเข้าใจปัญญาซึ่งโดยมากเนี่ยเวลาเราฝึกเด็กเราจะเขาให้ฝึกฝึกเรื่องศีลก่อนให้มีกายวาจาที่งดงามคุ้นเคยพฤติกรรมเคยชินที่ดีเห็นพระแล้วไหว้เวลาอยู่ต่างประเทศฮอนขออภัยเวลาเดินผ่านคนเนี่ย เราจะรู้เลยนะฮอนว่าคนไหนมาจากสังคมไทย เพราะว่าเวลาเห็นพระปุ๊บมันจะมีกิริยาบางอย่างที่พระรู้สึกได้ว่าโยมค้อมตัวลงหรือโยมอยากจะไหว้พระหรือก็หันมาไหว้หรือเข้ามาหาเลย แต่ในขณะนี้ถ้าถามความรู้สึกอาตมาความรู้สึกนี้มันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าถามอาตมา เราทุกท่านมีส่วนร่วม เพราะอะไรฮอนเพราะลูกหลานเราเราก็มีส่วนใช่ไหมฮอนหมายถึงว่ารุ่นลูกรุ่นหลานแม้จะไม่เป็นลูกหลานจริงๆเราก็สามารถจะสื่อสารช่วยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นได้บังเอิญโลกสมัยใหม่มันเปลี่ยนไวจนเราทำหน้าที่ไม่ทัน พระด้วยเนาะก็ต้องร่วมรับผิดชอบในกรณีนี้ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดเนี่ย เอาล่ะด้านหนึ่งมันก็เป็นไปตามอนิจจลักษณะแต่ด้านหนึ่งมันก็หมายความว่ามันก็ยังเปลี่ยนได้อีกฉะนั้นวันนี้ยังไม่สายถ้าเราจะเริ่มเปิดพื้นที่สื่อสารทำความเข้าใจปรับเข้าหากันเนาะจะได้เป็นการปรับทั้งในแง่ปัญญา การรู้การเข้าใจ head หัวปรับ ใจ heart มันก็จะปรับแล้ว hands การลงมือทำมันก็จะปรับตามไปด้วยอันนี้คือเรื่องของที่พุทธเจ้าสอนไว้และชวนโยมปฏิบัติบูชาตามที่พระเจ้าสอนอาตมาจะฉายสรุปด้วยวิดีโอให้โยมเห็นภาพที่อาตมาชวนโยมพูดเมื่อสักครู่นะฮะ เหตุเกิดในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งโยมจับตาดูดีๆนะจะได้เข้าใจเรื่องไตรสิกขาที่อาตมาชวนมองจะได้เข้าใจเรื่องปฏิบัติบูชาที่อาตมาชวนคิดเมื่อสักครู่ ชายหนุ่มคนนี้แกกินขนมเสร็จฮอนยังไม่อิ่ม ชิ้นที่สองกำลังจะกินปรากฏหมามันลากขนมก็เลยร่วงฮอน พอขนมร่วงปั๊บ แกก็ก้มลงเก็บแกถือคติสามวินาทีขนมตกเชื้อโรคยังไม่ทันเห็น แกเก็บขึ้นมาเลยฮอนแล้วปัดแล้วก็กิน แต่ยายกับหลานมาเห็นปุ๊บช็อกมาก ทำไมยายหลานทำหน้าช็อกขนาดนั้นฮอน อ่าเผื่อโยมดูไม่ทันอาตมาเปิดย้อนหลังให้ดูนิดนึง ยายกับหลานมา ยายหลานคิดว่าแกกินอะไรจ้ะฮอน โอ้โหโยมขี้หมาเต็มเต็มหน้าพระเลยนะฮอน นึกว่าโยมจะพูดเพราะแบบมูลสุนัขค่ะท่านอะไรอย่างเงี้ย ขี้หมาเต็มเต็มเลยนะอ่ะขี้หมาก็ขี้หมานะแต่ถูกนะเพราะอะไรฮอนทำไมยายหลานถึงคิดว่าเขากินขี้หมาเพราะปัญญาของยายหลานเนี่ยคือมาเห็นตอนนี้เลยฮอน มาเห็นตอนนี้เลยมาเห็นระยะนี้เลยแล้วพอปัญญามันเห็นได้แค่นี้ มันส่งผลต่อจิตใจทันทีเลยฮอนความรู้สึกคือ ยี้ขึ้นมาเลยฮอนในใจ แล้วมันก็ออกมาทางหน้าตาเห็นไหมฮอน มันก็จะมาออกมาทางคำพูดอี ยายก็แบบจับจับมือหลานแน่นเลยนะฮอน เพราะเขาเห็นแบบนั้นเขาเห็นว่าคนนี้กำลัง กำลัง enjoy สิ่งที่ไม่ควร enjoy แต่ ถ้าเกิดเขาเป็นอย่างที่โยมเป็นอยู่ขณะนี้คือเห็นทั้งสองด้าน แล้วเห็นไหมฮอนพอเห็นทั้งสองด้านโยมเป็นไงฮอน โยมไม่ได้หยีโยมนั่งหัวเราะใช่ไหมฮอนโยมมีความสุข อาตมาอยากจะชวนโยมฮอนวันนี้ ที่สังคมไทยเราทุกข์กันเยอะ บางทีอาจจะเป็นเพราะเรา มองจากมุมใดมุมหนึ่ง เราอาจจะกำลังมองคนบางกลุ่มเหมือนกับที่ยายหลานกำลังมองเห็นคนหนึ่งกำลังกินขี้หมาก็ได้ แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้น เราไม่รู้แต่สิ่งสำคัญถ้ายึดตามที่พระเจ้าตรัสในตอนต้นที่ในพรหมชาลสูตรที่อาตมาเล่าว่าพระเจ้าเตือนว่าให้ได้ยินใครตำหนิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อย่าไปโกรธเพราะโกรธแล้วจะไม่เห็นว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไร ถ้าเขาชมก็อย่าไปเหลิงไม่งั้นก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ชวนญาติโยมนี่คือเวลาเราเปลี่ยนปัญญาเรามอง วันนี้ลองมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรูปแบบที่ต่างออกไปและก้าวไปไกลกว่านั้น สิ่งที่อาตมาจะชวนคือก็จะมีคนบางคนที่โอ้โหบรรลุธรรมขั้นสูงโอ้โลกก็เป็นอย่างนี้แหละท่าน กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมโยมอุเบกขา ไม่ทำอะไรก็ไม่ใช่อีก เพราะพระเจ้าเนี่ยตรัสสรรเสริญการขวนขวายในการทำสิ่งที่ดีๆเนาะดังนั้นถ้าเกิดเราเห็นว่าเราจะสามารถสื่อสารพูดคุยทำความเข้าใจและชวนให้เกิดความสามัคคีกันได้พระเจ้าบอกว่าสมัคคาโหทะจงเป็นผู้พร้อมเพรียงกันสมัคคานังตโปสุโขความเพียรของคนที่พร้อมเพรียงกันนำสุขมาให้ พุทธเจ้าสอนถ้าเราจะปฏิบัติบูชาทำตามสิ่งที่พระเจ้าสอน เราก็ควรจะเปิดพื้นที่อย่างน้อยในใจเราให้เข้าใจคนที่เขาเห็นไม่เหมือนเราบ้างแล้วทำยังไงสุดท้ายอาจจะไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันแต่อย่างน้อยสุดท้ายเข้าใจกันได้ไหมว่าแต่ละคนเขาเห็นอย่างไร แล้วค่อยมาหาข้อตกลงกันว่าจะปฏิบัติบูชาหรือบูชาด้วยการปฏิบัติร่วมกันไปได้อย่างไรไอ้ตัวอย่างหนึ่ง
Patient has a fractured fibula.
นะใกล้เคียงโควิดนะอันนี้ไม่ได้เป็นโควิดสิบเก้า
Given mild sedative, so I could be able to go home tomorrow.
นะ เป็นไข้หวัดธรรมดา
Daddy's gonna be so excited.
แต่ว่า บังเอิญขณะตรวจอยู่เนี่ยมันมีแมงวันมันมากวนหมอ ลูกกับภรรยาก็มาเยี่ยม พอดี
That killed him.
บอกพ่อน่าจะตื่นเต้นน่าดูแต่หมอคนนี้แกฉลาดฮอนแกหาอุปกรณ์กำจัดแมงวันได้จากใกล้ๆมือเครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจฮอน อืมและแกก็จัดการแมงวันทำปาณาติบาตปรากฏว่าภรรยา กับลูกมาถึงพอดีฮอนหมอนี่แกก็บอกตายเรียบร้อยแล้ว
That killed him.
ปรากฏว่า ลูกสาวกับภรรยามาได้ยินประโยคนี้พอดีในใจลูกสาวกับภรรยาคิดว่าพ่อเป็นไงฮอนตอนนี้ Rest in peace ไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้วนี่ปั๊มยังไงก็ไม่ฟื้นนะฮะ แอบตัวอย่างสุดท้ายฮอนสำหรับกรณีนี้ แฟนหนุ่มฮอนไปทำเซอร์ไพรส์ดินเนอร์ให้กับแฟนสาว ก็มีดอกไม้มีอะไรไปเตรียมนะฮอน มีเทียนด้วยโรแมนติกมากปรากฏแมวสาวเจ้ามันซนฮอน ทำซอสหกหมดเลยสปาเกตตงสปาเกตตี้เละแฟนสาวกลับมาไวกลับมาเห็นภาพนี้ บวกกับเสียงร้องอันโหยหวน แฟนสาวจะคิดว่าแฟนหนุ่มกำลังทำอะไรฮอน กำลังจะฆ่าแมวเป็นผู้บ่าวกินแมวท่านี้จริงๆใช่ไหมฮอน ไม่ใช่เลยฮอนฉะนั้นฝากฮอนบางทีเนี่ยมองดูแล้ว ถ้าถ้าวันนี้เราพยายามขยายขอบเขตของปัญญายกระดับการมองของเราเราจะเห็นว่าบางทีที่เรามองคนบางคนด้วยความเกลียดด้วยความโกรธ ด้วยความกลัว เรากำลังมอง ในแบบที่ไม่ได้ใช้ปัญญาให้ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าสอนหรือเปล่า สมมุติว่าถึงที่สุด คนบางคนเขาเป็นอย่างที่โยมคิดว่าเขาเป็นจริงๆเขาทำในสิ่งที่ไม่ควรเขาคิดไม่โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ชวนโยมยกระดับปัญญาไปอีกระดับหนึ่งว่า น่าสงสารเขานะเขาไม่มีโอกาสได้รู้ได้เห็นว่า หลายๆสถาบันมีคุณูปการต่อชาติอย่างไรแต่แน่นอนทุกสถาบันก็จะมีข้อดีและข้อที่อาจจะปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้เหมาะกับกาลและสมัย แม้แต่พระเจ้ายังตรัสบอกก่อนปรินิพพานเลยบอกว่า ถ้าสงฆ์เห็นว่าข้อระเบียบใดไม่เหมาะกับกาลสมัยก็สงฆ์สามารถที่จะตกลงเปลี่ยนแปลงเพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้บ้าง นั่นหมายความว่าถ้าเรายึดตามที่พระเจ้าสอนเรื่องของการสมัยเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงและมันมีการปรับได้ ชวนโยมมองด้วยความเข้าใจอย่างนี้น่าสงสารเขาที่เขาอาจจะไม่เห็นว่าวิธีปรับที่ดีควรจะทำยังไงแต่ถ้าเรายกปัญญาไปได้อย่างนี้แทนที่จะไปโกรธไปเกลียดเขาเราอาจจะสงสารและพยายามอยากจะช่วยเหลือเขาแต่ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อาตมาอยากจะชวนญาติโยมมองให้เห็นนะฮะว่าเราสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้สุดท้ายอาตมาฉายให้ดูภาพตัวอย่างนิดนึงว่าจากสิ่งที่เรียนรู้จากพระพุทธเจ้าจากองค์อุปัชฌาย์อาจารย์จากล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าสุดท้าย เมื่อปี สองพันสิบแปด อาตมาได้นิมนต์ไปเป็น Keynote Speaker เนาะไปเป็นองค์ปาฐกที่รัฐสภาของ อี ยู เป็นการจัดงานวิสาขบูชาครั้งแรกของรัฐสภายุโรปอาตมาก็เลยเอาเรื่อง เอส ดี จี กับศาสนาไปพูดเพราะเขาสนใจ เอส ดี จี การพัฒนาที่ยั่งยืนอาตมาก็เลยไปพูดเรื่อง BUDDHA Day and เอส ดี จี from Individual Inner Peace to Peaceful Society จากวัน BUDDHA Day คือวันวิสาขบูชาเนาะจากสุขของแต่ละคนไปสู่สังคมสันติสุข ตามคำสอนของพุทธเจ้าแล้วก็อันนี้คือ สิบเจ็ด ข้อขจัดความยากจนขยัดความอดอยาก พุทธเจ้าทำมาสมัยโน้นทั้งนั้นอาจจะเป็นมิติเรื่องจิตวิญญาณมิติด้านสิ่งแวดล้อมมิติด้านคนที่ให้โยมเห็นภาพว่า เรากำลังจะเอาธรรมจักรและศีลสมาธิปัญญาอันนี้ศีลสมาธิปัญญาคือนกตัวที่บินสูงสุดและจะทำให้เกิดสันติภาพและเราเอามาขับเคลื่อนเรื่องของ เอส ดี จี อ่าฉะนั้นอันนี้ก็ชวนโยมเห็นภาพแล้วมันขึ้นอยู่กับเราจริงๆสันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเราโยมเปลี่ยนตัวโยมเองข้างในโยมเป็นสุขความสุขนั้นจะเปล่งประกายออกมาให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงแล้วสุดท้ายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยกันสุดท้ายฮอนอาตมาขอส่งท้ายด้วยคลิปวิดีโอคลิปนี้ซึ่งหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมทำอะไรดีๆด้วยกันต่อไป เหตุเกิดในประเทศอินเดียนะฮะ ในขณะที่ชั่วโมงเร่งด่วนปรากฏว่า รถติดมากเลยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันล้มลงมาขวางทางเจริญพร
सर, आपके लिए उस पार कार का इंतज़ाम किया है।
เด็กคนนี้ก็อยากกลับบ้านมากเลยครับ รถมันติดขนาดที่ว่าแม้มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังไปไม่ได้นะครับ เด็กคนนี้ก็อยากกลับบ้านบ้างเลยลงไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้บอก I hate this country ฉันเกลียดประเทศนี้เหลือเกินเพราะอะไรฮอนขนาดต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวเนี่ยรถติดมาสามชั่วโมงละ ไอ้ที่น่าสะเทือนใจคือทำไมเธอไม่โทรแจ้งสักจอสอร้อยนะฮอน มีโทรศัพท์แต่ดันโทรเมาส์มอยกับเพื่อนเฉยๆบ่นอย่างเดียวซึ่งไม่ได้แก้ปัญหาอะไร เท่านั้นไม่พอฮอนผีซ้ำด้ำพลอยฝนตกลงมาอีกฮอน เด็กคนนี้ก็อยากกลับบ้านมากฮอนไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายฮอนตัดสินใจ เข้าไปผลักต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยฮอนหวังว่าจะเคลื่อนมันให้พ้นทางทุกคนจะได้กลับบ้านสักที โยมว่าเขาผลักพ้นทางไหวไหมฮอน ไม่น่าไหวนะลองดูกันต่อไป
चलो तो हिंदुस्तान चले। लगा हाथ के सूरज सुबह निकाला करे, हथेलियों में भरे धूप और उछाल करे। ओ लगा हाथ के सूरज सुबह निकाला करे, हथेलियों में भरे धूप और उजाला करे। उफक पे पाँव रखो और चलो अकड़ के चलो, उफक पे पाँव रखो और चलो अकड़ के चलो, फलक पकड़ के उठो और हवा पकड़ के चलो, फलक पकड़ के उठो और हवा पकड़ के चलो, फलक पकड़ के उठो और हवा पकड़ के चलो। तुम चलो तो हिंदुस्तान चले, तुम चलो तो हिंदुस्तान चले, हिंदुस्तान चले।
ถามว่าถ้าเด็กคนนี้มีกำลังพอที่จะผลักต้นไม้ใหญ่พ้นทางไหมไม่โยมตอบถูกแล้วแต่ถามว่าถ้าเด็กคนนี้ไม่เริ่มผลักเป็นคนแรกจะมีผู้ใหญ่ใจดีมีใครต่อใครมาช่วยกันผลักต้นไม้ใหญ่ให้พ้นทางไหมอาตมาก็เชื่อว่าไม่เช่นเดียวกันเนาะฉันฝากญาติโยมทุกคนเนาะอย่าคิดว่าเราเป็น คนโอ้เราอายุไม้ไกลฟังแล้วจะทำอะไรได้มากอย่าคิดเนาะไม่ว่าโยมอายุเยอะอายุน้อยแต่ถ้าโยมเห็นว่าสิ่งเล็กน้อยที่โยมกำลังจะทำเนี่ยมันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้สำคัญที่สุดบางครั้งเนี่ย action speaks louder than word การกระทำส่งเสียงดังกว่าคำพูด ถ้าเกิดเด็กคนนี้พยายามชวนใครต่อใครมาอ้าวมาช่วยกันผลักอาจจะไม่มีใครมาช่วยผลักแต่พอลงมือทำสุดท้ายคนเห็นก็มาช่วยกันทำในสิ่งดีๆงั้นก็ฝากเป็นข้อส่งท้ายว่าปฏิบัติบูชาชีวิตต้องพัฒนาปฏิบัติบูชาเพื่อพ่อนั้นอย่าหยุดไว้แค่ในเรื่องของการพูดหรือการสื่อสารแต่ชวนญาติโยมทุกท่านสื่อสารด้วยการลงมือปฏิบัติอย่างที่พระเจ้าทำพระเจ้า แสดงธรรมครั้งแรกคนฟังแค่ห้าคนแต่สุดท้าย พุทธศาสนามาถึงเราณวันนี้ ก็เพราะการเริ่มลงมือทำจากเล็กๆน้อยๆฉะนั้นชวนญาติโยมวันนี้มาร่วมใจกันนะฮอนปฏิบัติบูชาเรามีอะไรต้องพัฒนาเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญามุมไหนลองทำและเชื่อว่าถ้าเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนที่ปัญญาก่อนใจจะเปลี่ยนแล้วพฤติกรรมกายวาจาจะเปลี่ยนแปลงตามและเมื่อโยมเปลี่ยนคนข้างๆโยมก็จะเปลี่ยนและมันก็จะส่งผลต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดอาตมาขออ้างอิงอัญเชิญเอาพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าซึ่งท่านนิพนธ์ไว้ว่าคิดดีพูดดีทำดีเป็นสีเป็นพรสูงสุดไม่มีพรเทพพรมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่ทำเองขอญาติโยมทั้งหลายจงตั้งใจให้ความคิดที่จะทำเรื่องดีๆการพูดเรื่องดีๆการทำดีๆที่กำลังจะทำต่อไปนั้นทั้งหมดนี้จงมาอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าและขอให้บุญกุศลนี้จงถึงแด่พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณของทุกท่านและขอปาเป็นปฏิพรย้อนสนองดูแลทุกท่านให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุมีอายุยืนยาววรรณะมีผิวพรรณผ่องใสสุขะมีความสุขทั้งกายใจพละมีกำลังใจเข้มแข็งแข็งแรงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซก็ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและขอชีวิตรุ่งเรืองพัฒนาด้วยการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและปฏิบัติบูชาตามแนวพระบรมราโชวาททุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
เป็นช่วงเวลาที่น่าจะทำให้ทุกท่านได้เต็มอิ่มและเห็นทิศทางที่ดีของชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้ปรางรัตน์มีสิ่งที่น่าสดับเพื่อใช้กำกับสติไม่ให้เราทุกข์จนเกินจริงมาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณากันค่ะ
ชีวิตของเราเนี่ยเราปฏิเสธปัญหาอุปสรรคเรื่องราวหรือความทุกข์เนี่ยไม่ได้แน่นอน มีสุขก็ต้องมีทุกข์เป็นของคู่กันในโลกนี้ เพียงแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราจะมีท่าทีต่อความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตเราอย่างไร ด้วยความที่เราไม่เคยฝึกจิตของเราด้วยความที่เราไม่มีสติในการใช้ชีวิต เวลาความทุกข์ปัญหาอุปสรรคโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิต มนุษย์หลายคนเนี่ยพวกเราเนี่ยมักจะตั้งตัวไม่ทัน เราจะเห็นว่าเมื่อเกิดการสูญเสียในชีวิตเช่นคนที่เรารักจากเราไปพัดพากจากเราไปของรักของมีค่าของเราหายคนรักของเราพัดพากหนีจากไปมีคนใหม่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราทุรนทุรายและก็ทุกข์มาก แต่มันมีคำหนึ่ง ในทางนักปราชญ์ท่านบอกว่าเวลาสุขก็อย่าสุขเกินไปเวลาทุกข์ก็อย่าทุกข์เกินจริง บางทีเนี่ยความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่มันไม่ได้ทุกข์แต่เราหรอกคนอื่นเขาก็เผชิญกับเหมือนเราเหมือนกันคนอื่นเขาก็เผชิญกับความพัดพรากเหมือนกันแต่เพราะเราเอาจิตของเราไปยึดในเรื่องนั้นๆโดยที่ไม่ได้ทำความเข้าใจว่าเราต้องปล่อยวางความรู้สึกของเราลงบ้างเราก็จะอินไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเหมือนเวลาเราดูละคร เขาให้สิบแต่ว่าเล่นสักร้อยหนึ่งนั่นเรียกว่าแสดงสมบทบาท แต่ในชีวิตของเราไม่ต้องแสดงสมบทบาทในความทุกข์ขนาดนั้น ถ้าทุกข์เข้ามาเผชิญในชีวิตขอให้เราเข้าใจและยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิตเพียงเราเข้าใจและยอมรับความทุกข์ปัญหาแบบนี้เนี่ยความทุกข์ของเราก็จะลดไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการฝึกวางใจไว้ให้ถูกที่ เมื่อเราวางใจไว้ถูกที่ความทุกข์ที่มากระทบไม่ว่าจะมากขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนมากมายก่ายกองขนาดไหนเราก็จะสามารถตั้งรับและมีท่าทีที่ดี ต่อความทุกข์พูดง่ายๆก็คืออย่าเกลียดทุกข์มากจนเกินไป อย่าอินกับความทุกข์ อย่าคิด ยึดมั่นถือมั่นในปัญหาและอุปสรรคสิ่งสำคัญที่สุดอย่าคิดว่าตัวเองทุกข์อยู่คนเดียวในโลกอย่าคิดว่าตัวเองแบกทุกข์อยู่คนเดียวในโลกทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเวลาทุกข์เข้ามาอย่าทุกข์เกินจริง ฝึกใจปล่อยวางยอมรับชีวิตของโยมจะมีความสุขมากขึ้นแม้ความทุกข์ไม่ได้หายไปแต่อย่างน้อยเราก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นใจของเรามันก็จะโล่งโปร่งสบาย ทุกข์ได้เพราะไม่ยึดและปล่อยวาง ขอท่านทั้งหลายอย่าทุกข์เกินจริงเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้ หากมีคำแนะนำใดๆ ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ